ตามหาด่วนรับซื้อเหรียญสองบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ราคาสูงถึง สองพัน บาท แต่เหรียญที่ผมรับซื้อจะเป็นอย่างไรนั้นต้องมาดูในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักสะสมทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญสองบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ให้ราคาสูงถึง สองพัน บาท โอ้โห เหรียญสองบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ราคาสูงถึง สองพัน บาทเนี่ย ถือว่าให้ราคาดีมากแล้วก็แพงมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าแพงกว่าหน้าเหรียญพันเท่า โอ้โห แต่เหรียญที่ผมจะมาตามหามาประกาศรับซื้อวันนี้เป็นยังไงนั้นเนี่ย ก็ต้องมาติดตามแล้วก็มารับชมกันนะครับ สำหรับเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย เป็นเหรียญสองบาทสีเงินรุ่นสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเหรียญสองบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ย ปัจจุบันก็ใช้เป็นเหรียญสีทองแล้วนะครับ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนว่าเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่หายากนะครับ สำหรับบล็อกธรรมดาที่เรียกว่าบล็อกพระเศียรกลับ พระเศียรกลับดูยังไงดูนะครับเพื่อนๆ บล็อกพระเศียรกลับดูนะครับ พระเศียรตั้งขึ้นเห็นไหมครับ พอเราพลิกข้างแบบนี้ครับ พลิกตามผมนะ นี่ยอดเจดีย์หันลง อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าเหรียญพระเศียรกลับนะครับ สำหรับเหรียญพระเศียรกลับเนี่ย ปัจจุบันก็มีราคาแล้วนะครับ ปัจจุบันราคาของเหรียญพระเศียรกลับเนี่ยก็ราคาหลักหน่วยถึงหลักสิบขึ้นอยู่กับสภาพความสวยนะครับ ก็เดี๋ยวส่องกับกระจกให้ดูจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ เหรียญพระเศียรกลับก็คือเหรียญที่พระเศียรกับด้านก้อยหันไปคนละทิศคนละทางเห็นไหมครับ เหรียญนี้พระเศียรตั้งขึ้นแต่ด้านก้อยหันลงเห็นไหมครับ ดูดูอีกทีนะครับ พระเศียรตั้งขึ้นนะครับ แต่ด้านก้อยกลับหันลง อ่า อย่างนี้เขาเรียกว่าเหรียญพระเศียรกลับนะครับ เหรียญพระเศียรกลับเนี่ยปัจจุบันมีราคาก็คือหลักหน่วยถึงหลักสิบนะครับ แต่สำหรับเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อเนี่ยคือเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ บล็อกพระเศียรตรงนะครับ ซึ่งบล็อกพระเศียรตรงอ่ะสมมุตินะ เผอิญผมยังไม่มีเหรียญตัวอย่างนะครับ บอกเลยว่าที่ประกาศรับซื้อเพราะว่าอยากได้นะครับ ถ้ามีก็คงอาจจะไม่มาประกาศแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวันก่อนเห็นนะครับ แต่ว่าก็ไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เหรียญพระเศียรตรงจะเป็นยังไงดูนะครับ อันนี้ดูนะ ถ้าพระเศียรตั้งขึ้นนะครับ ถ้าเราพลิกกลับหลังนะครับ นี่พลิกข้างนะ คือยอดเจดีย์เนี่ยจะต้องมาอยู่บนนี้นะครับ ไม่ใช่เหรียญแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมสอนใหม่นะ ดูนะครับ เหรียญ ถ้าเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ บล็อกพระเศียรตรงจะเป็นแบบนี้ดูนะครับ พระเศียรตั้งขึ้นนะ ถ้าเราพลิกข้างนะครับ พลิกแบบนี้นะ ดูนะ ยอด เจ ดี เนี่ยจะต้องขึ้นมาในทิศทางเดียวกันนะครับสำหรับใครมีเหรียญพศปีขออภัยนะครับวันนี้พูดติดขัดนิดนึงสำหรับใครก็ตามนะครับที่มีเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ย พระเศียรตรงนะครับย้ำนะครับพระเศียรตรง ส่งรูปมาขายที่ทาง Facebook Fanpage นะครับสภาพสวยๆทางร้านเราให้ราคาสูงถึง สองพัน บาทนะครับย้ำนะครับทางร้านเราสวยๆให้ราคาสูงถึง สองพัน บาทลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับกดคลิกนะครับแล้วก็จะมีลิงก์ขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะพระเศียรตรงดูง่ายๆดูนะครับ เห็นไหมครับพระเศียรตั้งขึ้นดูนะครับพระเศียรตั้งขึ้นเห็นไหมครับพอเราพลิกข้างแบบนี้ เห็นไหมครับด้านก้อยของเหรียญก็ตั้งขึ้นเหมือนกันอ่าแต่ ต้องเป็นเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับหากใครมีเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบบล็อกพระเศียรตรงนะครับส่งรูปมาขายได้เลยครับที่ทาง Facebook Fanpage นะครับลิงก์อยู่ทางด้านล่างนะครับมีหลายคนถามว่าเอ้ยพี่ ส่งมาขายทางไหนต้องขายให้ทางไหนบ้างก็ส่งมาขายทาง Facebook เท่านั้นนะครับทางร้านไม่ได้ใช้ ไลน์ นะครับเพราะว่า ไลน์ ปัญหาเยอะบอกไปหลายครั้งแล้วนะครับไม่มี ไลน์ นะถ้าใครถามผมจับได้เลยว่าคุณไม่ได้ดูช่องผมเลยนะครับย้ำนะครับร้านเรารับซื้อทาง Facebook Fanpage เท่านั้นนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างของคลิปตรงคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับกดจิ้มเข้ามาได้เลยนะครับมันจะเด้งเข้ามาที่ Facebook Fanpage ทันทีนะครับก็ วิธีส่งรูปมาขายก็คือถ่ายส่องกับกระจกแบบที่ผมทำให้ดูนะครับถ่ายส่องกับกระจกมาแค่นั้นนะครับก็เหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบผมรับซื้อคือบล็อกพระเศียรตรงก็คือด้านก้อยกับด้านพระเศียรต้องหันไปในทิศทางเดียวกันเท่านั้นนะครับถ้าเหรียญพระเศียรกลับปัจจุบันทางร้านเรายังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับดังนั้นเนี่ยใครมีเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบบล็อกพระเศียรตรงส่งรูปมาขายเลยครับที่ทาง Facebook Fanpage เท่านั้นนะครับก็สภาพสวยๆทางร้านยินดีให้ราคาสูงถึง สองพัน บาทสำหรับสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานไม่มีร่องรอยใดๆเนี่ยก็ทางร้านต้องการอยู่เหมือนกันนะครับใครมีรบกวนส่งรูปมาขายได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีรับซื้ออยู่แล้ว นะครับก็บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าร้านเรารับซื้อผ่าน Facebook เท่านั้นนะครับไม่รับซื้อทาง ไลน์ นะครับก็ถ้าใครถามผมรู้แล้วว่าคุณไม่ได้ดูช่องผมเลยนะครับรับซื้อทาง Facebook เท่านั้นนะครับถ้าคุณไม่มีคุณก็ไปสมัครมาไม่ได้ยากนะครับทุกวันนี้ Facebook สมัครไม่ยากนะครับแค่มีเบอร์โทรศัพท์ก็น่าจะสมัครได้แล้วนะครับหรือ หรือ คุณสมัครอีเมลแล้วแป๊บเดียวอ่ะคุณก็สมัคร Facebook ได้แล้วนะครับ Facebook จริงๆผมว่าสมัครง่ายกว่า ไลน์ นะแค่มีมือถือเครื่องเดียวก็ กับเบอร์โทรศัพท์ก็สมัครได้แล้วนะครับน่าจะง่ายกว่า นะครับก็ ส่งรูปมาขายทาง Facebook เท่านั้นนะครับก็ร้านเรารับซื้อทาง Facebook เท่านั้นนะครับ โอเคต่อไปจะมาตอบคำถามให้เพื่อนๆนิดนึงก็แล้วกันนะครับเนื่องจากมีคนส่งมาถามเยอะนะครับว่าพี่เหรียญสิบปีสามแปดตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับก็ถ้าสภาพสวยๆ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานคือ ยู เอ็น ซี ต้องได้มาจากถุงนะครับไม่ใช่ว่าไปได้เหรียญสวยๆมาแล้วอ้าง ยู เอ็น ซี อย่างนั้นเข้าข่ายหลอกลวงนะครับไม่ใช่นะครับ ยู เอ็น ซี ต้องออกมาจากถุงของเหรียญกษาปณ์นะครับ ก็ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี เนี่ยก็ราคาอาจจะถึงหลักร้อยนะครับแต่ถ้าผ่านการใช้งานแบบเหรียญเนี้ยยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับนอกจากจะเป็นเหรียญพระเศียรตรงถึงจะพอมีราคาซื้อขายนะครับดังนั้นเนี่ยก็ ลองศึกษาดูนิดนึงนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่คนก็ส่งมาเรื่อยๆนะครับคือเหรียญสิบปีสามหกผมน่าจะตอบคำถามไปแล้วนะก็ยังมีคนส่งมาอยู่นะครับก็หากใครที่ผมไม่ได้ตอบแชทส่วนตัวแปลว่าเหรียญคุณยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับคุณสามารถใช้เหรียญของคุณได้เลยหรือจะมาติดตามทางช่อง YouTube ที่ผมตอบคำถามก็ได้นะครับก็ เหรียญสิบปีสามหกปัจจุบันก็ราคาเท่าหน้าเหรียญเหมือนกันนะครับดังนั้นผมก็ถือว่ามาตอบคำถามให้เพื่อนๆสบายใจแล้วนะครับก็ดังนั้นเนี่ยหากใครมีเหรียญหายากนะครับให้ส่งมาขายที่ทาง Facebook Fanpage เท่านั้นนะครับก็ส่งมาได้เลยนะครับคลิกเกี่ยวกับแล้วลิงก์ด้านล่างลิงก์มันจะอยู่ทางด้านล่างนะครับก็ เข้ามาได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่เผลอใช้เหรียญราคาหลักพันไปในราคาแค่สองบาทนะครับเพราะว่าผมก็ค้นพบเหรียญหายากใหม่ๆตลอดอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ